สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งภาพหน้าปกภาพขนาดย่อคลิป YouTube นะคะ อันนี้เป็นคลิปของน้องเบล ใช้โปรแกรม ibis paint x นะคะ ในการแต่งภาพ ก็จะเปิดภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็มาแต่งฟิลเตอร์กันนิดหน่อยนะคะ ให้ภาพดูคมชัดขึ้น อันนี้จะแต่งได้ไม่มาก แล้วแต่ความถนัดความชอบ แต่งให้ภาพคมชัดขึ้นมีสีสันชัดเจนมากขึ้นนะคะค่ะ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวจะมาลบฉากข้างหลังนะคะ เปลี่ยนเครื่องมือเป็นยางลบ แล้วก็ปรับขนาดของยางลบนะคะ เปลี่ยนให้เป็นโปร่งใสนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดขึ้นตัวนี้เป็นโต๊ะนะคะ จะมีความตรงก็เลยจะใช้เครื่องมือไม้บรรทัดนะคะ ช่วยในการลบ จะทำให้ลบได้ตรงมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลบกันเลยนะคะ ลบไปเรื่อยๆนะคะ ลบฉากหลัง เมื่อลบฉากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พื้นหลังกันค่ะ เลือกไปที่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็เลือกการวาด ใช้ไล่สีตามแนววงกลมนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับสีแล้วก็ระยะต่างๆ ได้ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ อันนี้แพนใช้เป็นสีชมพูฟ้านะคะ พาสเทลหวานๆ เสร็จแล้วเลือก layer นะคะ เปลี่ยน layer ตรงรูปน้องเบลนะคะ เราใช้ตัวเปลี่ยนรูปร่างนะคะ เพื่อขยับภาพให้ตรงตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้ภาพตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ข้อความให้กับปกของเรากันค่ะ เลือกไปที่เครื่องมือข้อความนะคะ ในข้อความก็จะมีฟอนต์แล้วก็มีขนาดรูปแบบต่างๆ ให้เราได้ปรับแก้ไขได้นะคะ ฟอนต์เราสามารถกดบวกเพื่อที่จะเพิ่มเติมฟอนต์ใหม่ๆ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ จากในเว็บไซต์ได้เลย อันนี้ก็จะเลือกเป็นเรียนรู้ยานพาหนะนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม layer นะคะแล้วก็เดี๋ยวปิด layer พื้นหลังไปก่อนนะคะ เพื่อความง่าย เดี๋ยวแพนจะมาวาด คือรู้สึกว่าพื้นหลังมันจะยังโล่งๆอยู่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาวาดภาพประกอบเป็นเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆนะคะ ก็เริ่มวาดเลยนะคะ เลือกเครื่องมือพู่กัน ใช้สีดำวาดเส้นนะคะเป็นภาพประกอบตกแต่งของเรานะคะ น่ารักน่ารักให้มันดูไม่โล่งเกินไปนะคะ หลังจากร่างเส้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลื่อน layer ลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะระบายสี การแยก layer จะทำให้เราทำงานจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ เผื่อว่าเราต้องลบตรงไหนจะได้ไม่ไปลบบังเอิญลบเส้นของเราไปนะคะ แล้วเราก็ระบายสียานพาหนะทุกตัวของเราเลยนะคะ สีที่ใช้เนี่ยแพนจะใช้เป็น palette สีสดนะคะ เพื่อความสดใส ระบายกันเลย หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ layer เราจะมารวม layer เข้าด้วยกันนะคะ เพื่อที่เราจะขยับขยายตัวสติกเกอร์ตกแต่งของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือ Lasso นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้เลือกโดยการวาดแบบอิสระนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เลือกเปลี่ยนรูปร่างนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรกากบาทนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะขยายแล้วก็เลื่อนตัวยานพาหนะของเรานะคะ ได้เลย จัดระเบียบให้ได้ความสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพื้นหลังกันเลยนะคะ ไปที่ Layer เหมือนเดิมนะคะ แล้วไปเปิดพื้นหลังให้มองเห็นนะคะ เปิดตานั่นเอง ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็บันทึกเป็น PNG นะคะ เสร็จแล้วค่ะ